มองโลกเศรษฐกิจ SeeWorldEconomy IMF เตือนหลายชาติประเมินพิษเศรษฐกิจ COVID สิบเก้า ต่ำไป ในอนาคตอันใกล้เราคงได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์การเงินและเศรษฐกิจที่มีชื่อว่า COVID สิบเก้า Crisis ปัจจัยหลักสำคัญที่เหมือนโลกใส่เกียร์เร่งให้เกิดเศรษฐกิจตกต่ำเร็วขึ้น สถานการณ์ COVID สิบเก้า ที่เกิดขึ้น เราจะเห็นการเปิดเผยงบประมาณในการรับมือ จัดการกับผลกระทบที่ตามมาทั้งในระยะสั้นและยาวจากรัฐบาลทั่วโลก เม็ดเงินกว่า แปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ยู เอส ดอลลาร์ ถูกอัดฉีดไปทั่วโลก ประเทศมั่งคั่งอย่างเยอรมนีและอิตาลีจัดสรรงบประมาณมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพื่อใช้ในการค้ำประกันเสถียรภาพของสถาบันการเงิน การอัดฉีดสินเชื่อและตราสารต่างๆ ในทางกลับกัน ฝั่งประเทศกำลังพัฒนาเป็นที่น่ากังวลใจ ชัวฮักบิน นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจากสำนักวิจัยของเมย์แบงก์กิมเอง ประจำสิงคโปร์มองว่า แพ็กเกจนโยบายทางการเงินของประเทศตลาดเกิดใหม่ หรือประเทศกำลังพัฒนา ไม่แตกต่างจากการเอาปืนฉีดน้ำไปสู้กับรถถัง ด้าน ไอ เอ็ม เอฟ ให้ความเห็นเพิ่มเติมว่า ประเทศจำนวนมากในแอฟริกาและลาตินอเมริกา ล้มเหลวทางการเงิน และไม่มีศักยภาพที่จะกำหนดนโยบายทางการเงิน เพื่อช่วยเหลือประชาชนในสภาวะวิกฤตนี้ นี่คือคำพูดจากกีตาโกฟิน่า หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ที่ได้แสดงความกังวลใจต่อประเทศกำลังพัฒนา Developing Nations ว่ากำลังออกแบบแพ็กเกจนโยบายทางการเงินและโครงสร้างเศรษฐกิจที่ตื้นเขินเกินไป ต่อการรับมือผลกระทบจาก COVID สิบเก้า หากพิจารณาแนวทางทั่วโลกพบว่า งบประมาณที่รัฐบาลประเทศต่างๆอัดฉีด ถูกนำไปใช้กับการค้ำประกันเสถียรภาพของสถาบันการเงินเช่น ฝรั่งเศสใช้งบประมาณกว่า สามร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ขณะที่สเปนจัดสรรไว้ หนึ่งร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อสร้างเสถียรภาพทางสถาบันการเงินในการสู้ศึก COVID สิบเก้า ด้านพี่เบิ้ม ยู เอส เอ ก็เตรียมเอาไว้ถึง สองจุดสาม ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ในการบรรเทาทุกข์จาก COVID สิบเก้า เช่นกัน ฟากฝั่งเอเชีย จีนเตรียมงบประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสี่ พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นมาตรการเบื้องต้นในการบรรเทาทุกข์ โดยนำไปใช้เพื่อการชำระประกันการว่างงาน เพื่อการช่วยเหลือประชาชน พร้อมทั้งลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก และการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ที่ทำให้เกิดการสร้างงานการสร้างรายได้ รัฐบาลญี่ปุ่นและสิงคโปร์มีแผนรับมือระยะสั้น เพื่อแก้ไขสถานการณ์ระยะยาวในการขาดดุลการค้า โดยญี่ปุ่นจัดสรรงบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสิงคโปร์จัดสรรงบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เช่นกัน เร็วๆนี้ฮ่องกงมีผลกระทบจากม็อบ และตามมาติดๆด้วย COVID สิบเก้า จึงปรับแผนใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือมากกว่านั้นเพื่อรับมือ ไอ เอ็ม เอฟ กล่าวถึงประเทศไทยเช่นกัน โดยให้ความกังวลกับภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่เป็นรายได้สำคัญของโครงสร้างเศรษฐกิจไทย ในปัจจุบันจะพลิกฟื้นอย่างไร และกำลังติดตามนโยบายของธนาคารกลาง ในวงเล็บธนาคารแห่งประเทศไทย และกระทรวงการคลังอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้แผนเงินกู้ของประเทศไทยจากพรก.ที่ประกาศออกมา มีวงเงินการกู้อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี คิดเป็น หนึ่ง ล้านล้านบาท และรวมกับวงเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ เก้าแสนล้านบาท รวมเป็น หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท เท่ากับว่าวงเงินที่เราใช้เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในการรับมือกับเศรษฐกิจครั้งนี้ วงเงินงบประมาณในการรับมือวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ของไทย น้อยกว่าประเทศพัฒนาแล้วหรือประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์คงต้องตามกันต่อว่าเป็นเพราะโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยไม่ซับซ้อนและสามารถฟื้นคืนได้โดยเร็ว หรือเราประมาทเกินไปหลังโควิด สิบเก้า คงได้รู้กัน มองโลกเศรษฐกิจ SeeWorldEconomy